ผมวิ่งจะชิดบ้านแล้ว
ตายตายตาย
เอาผมเปิดแล้วเปิดแล้ว เอาเปิดแล้วเปิดแล้วผมฉีดอยู่เมื่อกี้
ตายสกัมบอย ตายหนึ่งตายหนึ่งพยานในโลคีเด็กตัวนึง เอาตายสองตายสองตายสองวางได้วางได้วางได้ พังพังพังหายไปแถบหายไปแถบหายไปแถบ
สวัสดีครับผม Phayathon วันนี้เรามาอยู่กันในเกม SCUM กันแล้วนะครับวันนี้ผมไม่ได้อยู่กับแก๊ง Longwolf นะครับผมยังอยู่กับคุณ NNNT นะครับใครต้องการสนับสนุนผมนะครับสามารถสมัคร membership ได้นะครับเพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้นครับแต่ได้รับสิทธิพิเศษมากมายเลยครับแล้วก็ก่อนจากไปรับชมคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรับชมคลิปกันเลย
โอเคไป
เดี๋ยวผมไปค้ำ
ลุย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 10 ลูกเน้นๆวางนะวางนะ วางแล้ววางแล้ววางแล้ว บึ้มไปแล้วบึ้มไปแล้ว
โอเค
แทงแตก
ผม
จะระเบิดนะ
ไม่มี
หลบเด้อหลบเด้อหลบเด้อ
ไปเลทก็ได้
โอ้
แตกแตกแตก โอเคโอเค
ไหนละแป๊บนึงชั้นสุดท้ายชั้นสุดท้าย
หาธงนะเดี๋ยวเข้าไปแล้วหาธง
โยนไปแล้วโยนไปแล้วโยนไปแล้ว
โอเคโอเค
แล้วเอ้าหมดอีก
เหลือชั้นเหลือชั้นคุณนิว
โอ้ไม่ใช่เหลือชั้นหนึ่งวะ
เหี้ย แตกไหม
แตกปะ
ไม่แตก
ไม่แตกแค่ลูกนึง ผมวางไป2 ลูกเมื่อกี้เอาอีกลูกนึงเผื่อมันแตกไงแต่มันไม่แตกเว้ยเชี่ย
พอไม่มีเข็มทิศ
แตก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  เขาบินบักวะ
แตกเว้ย
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ คุณนิวหาธงหน่อย นี่ห้องธงห้องธงอยู่นี่ห้องธงนี้สามเหลี่ยมนี่
เอาเลยเอาของธงก่อนเลย
ไหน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 เอาสาม
เนี่ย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 เออ
มันไม่มีคนอยู่บ้านหรอวะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังวิ่งไปเอาของไข่ รอแป๊บรอแป๊บ ไม่ได้บ้านอื่นอยู่เปล่าวะ
ได้อยู่
ผมว่าใช่
ไม่เห็นคิววะ
คุณธรรมนัสต้องปีนตู้ระวังตายนะ มันทำตู้
เห็นไหนวะ ขับน้อย
เห็นไหม
ขับน้อยยิงโอลิแก
อ๋อแสดงว่ามันไปออกไปเลย เออกลับมา หลอดแน่มึง มันต้องแตะธงคืนป่ะเซิร์ฟนี้
ใช่ใช่ตั้งแต่ ถ้าเราได้ธงปุ๊บก็ไม่มีอะไร เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
สวยครับ
เลยยึดเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาละสบายแล้ว
สบายแล้วเว้ย
มีเตียง
เอาไงเอาไงเอาคาบินไหนว่ามา
อ้าวแล้วเข้ากันยังไงวะนะ
โดดโดดโดดขึ้นโดดขึ้น
ปีนขึ้นมาเลยครับ
เอาคาบินไหนคาบินไหนก่อน
ตรงนี้มีเตียง
ผมก็ได้
โอเคโอเค
โอ้มันโถมออกหมดบ้านเลย
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
ต้องหาปืนในตู้มานะ ยิงเตียงไม่ได้เลย
อ๋อนี่กล่องนี้โดน
มันมีกระเป๋าอยู่ไม่ใช่เหรอเดี๋ยว
นี่เดินกล่องนี้ ไม่เราออกไปเล่นข้างนอกถูกแล้วเดินกล่องนี้มา นี่ไงเจอ Barrett แล้ว
ไหน
ซัดให้
คนไหนวะ
เดี๋ยวผมอยู่ผม แตกแล้วหนึ่งตัวไหนตัวไหน
ห้อง333เนี่ย
บ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนู้น
ไม่รู้เหรอ
บ้าน Phayathon
บอกเดียวใช่ปะ
โอเคมาเพทอนโอเค
ห้องนี้333
เจอกระบอกเดียวอยู่
อีกที่C4 8ลูก
อุ้ยเอาออกไปดิเอาออกไปดิ
นี่ไงสะพายกระเป๋าอยู่
ฮะไหนว่าเหี้ยกูไม่ใช้เวลา Barrett ละเหี้ยมา
อาแม่งในบ้านเลย หลังละลูกหลังละลูกหลังละลูกไปเลย
ไม่ต้องเราไม่ต้องเอาของกลับเราไม่ต้องเอากลับ
เออไม่เอากลับอยู่แล้ว
อาร์มเนี่ยอาร์มใน cabin น่ะหลังละลูกเลย
เรื่องนี้ไก่ถูกคดีนะ
เออเฮียกูใครดูด้วยเหรอเดินฟังหน่อย ไว้ฟังหน่อยเอ้า
เอามา อันนี้อันไหนอันนี้เหรอ
เฮ้ยผมออกก่อนนะ จะตายเฮีย
เฮ้ยหลบ cabin ไหมไม่เป็นไรหรอก
ไม่เดี๋ยวผมจะตกไงลงไม่ใช่ออก cabin หมายถึงลงจาก cabin
หลบนะ
ไม่อาร์มข้างในไปเลยดิคุณนิว
ไม่เป็นไร
ให้ตู้มันหายไปเลย
เผื่อได้สอง cabin เผื่อได้สอง cabin
โอเค
เอาไปแล้ว
บึ้มบัมบึ้มบัม
เผื่อได้สอง cabin ผมคิดว่าได้นะ
วางแทรกกลางอ่ะ
โอเคไปแล้วหนึ่ง เอาแตก
ไปแล้วหนึ่ง
มันไม่ซ่อมบ้านเลย
ตรงนี้ระวังตรงนี้
กลับมานี่แบบ
ร้องไห้อุ้ยโดนหนาม
ตรงนี้ระวังตรงนี้ข้างหลัง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
แล้วตัวนี้ไปแล้วคุณร้อยตามไปแล้วตรงนั้นน่ะ
ไม่ให้อยู่
ไปทอนระวัง
โอ้โห
บัมบัมโอ้ยสองคาบิน
กูบอกแล้วมันแตกสองเห็นไหม
เฮ้ยนู้น
เฮ้ยตรงไหนเฮ้ยเอ้าผมโดนชุบผมด้วย
โอ้เดินผ่านหน้าเลย
มันเข้าทางไหน
เยอะเลย
ใครเมื่อกี้พี่ยิงใครเนี่ย
คนโดดล้ม
เสื้อส้มโดดมาเต็มเลย2-3 ตัว
เห็นปะ ตู้มันอะใส่หมดเลย ให้มันได้เห็นว่าตู้
แหมอยู่หน้าผมไอ้เหี้ยเหลี่ยม เข้าบ้านไม่ได้ดิโน
ระวังมันดิสเข้ามานั่นด้วยนะระวังด้วยนะ คนดิสอะ
เปิดมาเจอผมยืนอยู่นี่อยู่ในร่องเข้าไปไม่ได้ ทางตัน
เนี่ยพี่
ใช่ครับ เฮ้ยอ๋อในป้อมคุณธรรมนัสขึ้นป้อมไปยิงมันหน้าเลยข้างหน้าเลยเออ
ผมจะระเบิดเฮ้ย
เด้อโดน
โอ้ย
ไหนไม่เห็นตัวเลย
โอ้ย
มันอยู่ในกำแพงอ่ะเอ้ยมันอยู่ในเนี่ยร่องเนี่ย ถูกร่องเปล่าวะอ๋อไม่ใช่คนละป้อมว่ะ คนละป้อมคนละป้อมอันนั้นป้อมข้างนอกครับ
ใครยังไม่
ใครหย่อนระเบิดวะ
เนี่ยมันอยู่ร่องเนี่ยร่องเนี่ย
เอาล็อกทองใส่ตู้มันหน่อยกัน
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
คิวยิงปะ
บริแฟน
โอเคโอเค
โอเคโอเค ใครไม่ได้ทำอะไรมีล็อกทองเยอะๆอยู่อ่ะไม่รู้
ตาย
ตามผมคนหนึ่งตามผมคนหนึ่ง เดินตามพี่ก็ได้มา
ล็อกอยู่ไหน
แม่ผมล็อก
ล็อกอยู่ฝั่งนู้นทางคิวสกาย
ใครยิง
ใครยิงนึกว่าตัวมันไอ้เหี้ยศพมันกระเด็นมาจากไหนไม่รู้
นี่แหละไม่กันบ้านแย่
ไหนเอาล็อกไปให้ไหน
ไปเลดบ้านไม่กันบ้านไปละ
นิวจะเอาเหรอ
นี่ใส่ล็อกกันหมดเลย ที่ผมเนี่ย ผมไล่งัดอยู่
ขอชีฟินิกเชียก่อน มาดิกูแบก C4 เล่นด้วยมา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอาติโฟมานี่ก่อน เก็บไว้เล่นบ้านอาจารย์
เอามีกล้องไหนล็อก
มีแต่ถุง
กล้องไหน
ไม่ต้องล็อก
เอากล้องไว้เอากระเป๋าไป
มี
ล็อกให้หมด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 
เอาเป่าเก็บเป่า C4 เลย
ไหนไหนอยู่ไหนเอาติโฟอยู่ไหน
ที่พื้นที่พื้นที่พื้น
มันไม่มีระเบิดเหรอระเบิดมือ
เดี๋ยวเจอตู้กระสุนปะเจอตู้กระสุนมันบ้างปะ
โอเค กระสุนใช่ไหมหาแถวนี้แหละ โดนกล่องอยู่ที่เดิมใช่ไหมพี่เอาติโฟไปไว้
ใช่
ใต้ฟาร์มไม่มี
ที่เราทิ้ง
มันไม่ทำ
ที่เราทิ้งของเมื่อกี้ใช่ไหม
เนี่ยมันอยู่
อันนี้เหรอ
เนี่ยมันอยู่ตรงหน้าหีบเนี่ย เนี่ยมันเปิดตรงนี้เข้ามา
เนี่ยนะ
เออนั่นอ่ะผมเห็นมันเปิดออกมา
ช่องนิวหรือช่องผมตรงนี้
ช่องคุณนิวคุณนิว
เอาความเลยแล้วกัน
เลย
เห็นไหม เมื่อกี้มันเปิดประตูมาหาผมแล้วมันก็ปิดไปอ่ะ
เฮ้ยมีคนมันน่ะ
ไหนวะออกไปแล้วเหรอ
ขายต่อแป๊บขายต่อแป๊บ
ดิสเลยเหรอ
ดิสออกเลยเหรอ
คนดีนั่นแหละเพราะสภาพเนี้ย บ้านโผ
ดิสแล้วไม่กลับมา
เออมีแต่เสื้อส้มในหีบ อะไรวะ
เดินดีโฟ
เนี่ยมันเปิดออกมาแล้วมันก็ปิดอ่ะ
ใครมาเหยียบไซเรนทางอีอ่ะบ้านเรา
เฮ้ย
ตอนไหนตอนนี้เลยเหรอ
ตอนนี้ทางอีไม่เป็นไรแล้ว ตอนนี้หมดเลยแล้ว
สี่ตู้
ขายได้ไหมขายได้ขายเลย
เดี๋ยวผมลอง
เอากระสุนอย่างเดียว AK อ่ะ พอพรุ่งนี้เราจะไปเอา Barrett ยัดบ้านจ่าแจ้เลย
หน้าตู้
ไม่เราก็ ดิสออก
อะไรวะเนี่ย200 โล
หน้าที่เดิมก็ได้
ไอ้ซาดสะเกาะ
เข้าเลทไว้ก็ได้
ขายทำไมวะเนี่ย
กว่าจะถึงได้โอ้
ถุงมือ
เฮ้ยล็อกทองว่ะ
ถุงมือไม่เอาแล้วนะ
ล็อกทองล็อกทองเมาได้
ล็อกตู้แล้ว
อะไรวะเนี่ยอ๋อ MK
อยู่ใครอยู่
นี่ตู้ผม เนี่ย MK ในตู้มันเนี่ยผมเอาไปหมดเลยนะ
โอเคจัดไป
ระเบิดอีก
เอาเลทพวกนี้
ระเบิดอีก5 ลูก
เอารถไปวางไว้เลยรถไปวางตำแหน่งบ้านนะ พร้อมเล่นเลยพวกนี้
ครับหลังจากเรา raid บ้านนี้ได้นะครับเราก็เอาของทั้งหมดจากบ้านนี้นะครับไปเซตรอเพื่อจะ raid บ้านหลังเดิมหรือที่เรา raid ไปใน episode ก่อนหน้านี้นะครับ
ไปตอนปั๊มบ้านมันเลยไป
นี่ครับ
ไปปืนที่ลืม
ไม่เอาปืนไม่เอากระเป๋ามาด้วย เอาจะยิงเขายังไงพี่ฟู
ไม่ใช่กระเป๋าลืม
พี่ฟู เดี๋ยวผมนำให้เดี๋ยวผมนำให้ บ้านไอ้บ้านมันอยู่นี่แล้วนี่หว่าเดี๋ยว
นำเลย
ตอนนี้อยู่นำเก้า
เดี๋ยว
เก้าของปีสูง
ขอทิ้งปืนครับ
เอ้ย
ผมเอามา2กระบอก
S กับ W มันวิ่งน่าจะวิ่งไถ เปิดเลยนะเปิดเลยนะเปิดเลยนะ
มันหนักหัวตัวส้มพี่
เปิดเลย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 
เฮ้ยไปเทเลอร์ไอ้เชี่ย
เอ้า
เราวิ่งเข้าบ้านเขาติดตัวเลย
โคตรเชี่ยเลย
กำลังโดดไปเด้อ
มานะมานะ
หลบมุมข้างหน้าผมก็ได้นี่คุณนิว
โอเคมาละมาละมาละ
หลังต้นไม้บางทีมันอาจจะบั๊กอะ นอนเนินต่ำมันอาจจะไม่ตาย
แตกแล้วแตก
ผมปาเข้าไปข้างในนะระเบิด
มันหย่อนแล้วมันหย่อนแล้ว
ผม
แพงอะไรอ่ะข้างในแพงสีกันนี่ ลูกไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนเพิ่ง
เฮ้ยผมไม่ได้ปาลูกเนี้ยลูกแตกอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมวางแป๊บ
เฮ้ยนิวมันปาระเบิดมา
ใช่ไหม ผมวางไปแล้วผมวาง C4 ไปแล้วโยน C4 เข้าไปเอ้ยโยนระเบิดเข้าไป
ไม่มีลูกหมด คุณนิวปาได้ไหม
หมดใช่ไหม เอ้า กระเป๋าหายอีกแล้ว
อ้าวไอ้จัดมันปาเองมันปาเองมันปาเอง
ปาเองใช่ไหม
มันปา
C4 เดี๋ยวผมเอา C4 นี้นะผม
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโดนแฟด
แม่เล่นแฟดด้วยเหรอ
เ
ฮ้ยเสียง
เฮ้ยกำแพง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 
ไหนตัวไหนตัวไหน ผมหย่อนนะผมหย่อนนะ
กำแพงชั้นใน
ในสุดเหรอ
ใช่ใช่ชั้นที่เจาะไปแล้วอีกชั้นหนึ่งอ่ะ
โอเคโอเค
มันยืนอยู่บนกำแพงข้างหน้าเลยข้างหน้ารูแตกเลย
ผมวางนะผมวางนะสองลูก
โอเคโอเค
โอเควางไปแล้ว วางไปแล้ววางไปแล้ว ผมโยนนะผมโยน
โยนเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเตรียม
ผมโดนระเบิด
โอ้ยแตกเกลี้ยง
เป็นแถบไอ้เหี้ยดิวดิ มี C4 อยู่ ระวังระเบิดระวังระเบิด ผมโยนเดี๋ยวผมโยนเข้าบ้านไม่อยู่เพิ่งเข้านะอยู่เพิ่งเข้านะ โยนเข้าบ้านก่อน โยนอยู่โยนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยดิ
แต่ยัง
เฮ้ยระวังระเบิดระวังระเบิด สวยสวย เอามาเดินมา เอาตรงนี้นะเอาตรงนี้นะหลบนะหลบนะ เอาวางไปแล้ววางไปแล้ว
เหี้ยปืน
นี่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 ที่วางไปแล้ว แตกป่ะแตกป่ะ
ไม่แตก ไม่โดนระเบิด
อีกทีนึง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 
วาง
อัลเทอร์เนท F4 ตาย
ตายตายตายฮาสุยะ
อัลเทอร์เนท F4
มีตัวตรงผม
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
เปล่าพี่ ตัวตรงผม
ตัวไหนตัวไหน พี่ยิงให้
นอกบ้าน
โอ้รถระเบิด
ไม่มีโดนพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นตรงไหน
นี่ หน้าผมหน้าผมเนี่ยหน้าผม
แต่ผมวิ่งโฉบไหมผมวิ่งโฉบนะ โฉบแล้วทิ้งนะ
อันนี้มีใครอยู่บ้านมัน
ไม่มีตัวมีตัว
ยังอยู่บ้านมันปะ
มีตัวหน้าเรา อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ในจังหวะที่ raid กันอยู่นะครับ ก็ที่บ้านก็โดนสวน raid ด้วย C4 นะครับ ก็เลยแบ่งคนกลับไปดูบ้าน
เออ มาจริง
C4 เยอะเกิน
ฝั่งไหน
แตกไหมบ้านแตกชั้นหนึ่งสองชั้นเลยเหรอ ขอปืนหน่อย
คนปะน่ะ เอ้า มันตาย
มันดึงคนกลับ
ไม่รู้มันตายได้ไง
มันโดน C4 ตายป่ะ
อ้าวเชี่ยกูงงเลย
อะไรของแม่งวะเนี่ย
ดู
ชื่ออะไรดูชื่อ
อุ้ยเชี่ย C4 เต็มเลย
โอ้ยเอา C4 เข้ามาเลยแหลมเลยมันโง่มั้งโดนระเบิดอย่างเงี้ย
อ้าวเก็บ
อ้าวเชี่ย
มันมาคนเดียวเนี่ย
C4 เต็มเลย
ชื่ออะไรวะ
ดูชื่อหน่อย
ดูคิวเฟดดิ
ยังไม่
C4 ดิ
เหี้ยแม่งกลับมากลับเกิดเลยน่ะ
ไม่มันจะมาดึง
บ้านเลยตอนนี้
มันมาสวนเราครับ
ดึงคนกลับ
ได้ C4 กี่ลูกอะ
ดึงคน
คนที่วาง C4 นะครับน่าจะเซิร์ฟ lag ครับทำให้โดนC4 ตายไปด้วยครับเลยได้ C4 มาฟรีเลยนะครับ10 กว่าลูกนะครับเราก็เอาไปใช้ raid ต่อเลย
คุณนิวระวังนะ
ทางเอ็นนะ
มุมเปิดนะตรงนั้นนะ
โอเค
หอยิงนะ
ได้
เดี๋ยวมันมีตัวนี้วิ่งมันมีเกาะอ้วนวิ่งมาทางนี้เดี๋ยวผมวิ่งข้างบนเนินเนี่ย
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยน่าจะดัน
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อุ้ยโหเฮียนะโคกูคูณ8เข้าไปเลย
ผมวิ่งจะชิดบ้านแล้ว
ตายตายตาย
เอาเลยเอาเลยมันมาอยู่
สวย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 
บนคาบิน
ดันเลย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 
ดันอยู่ดันอยู่ดันอยู่ทางเอ็นจะเปิดแล้ว
คาบินตายเฮียแม่งเล็งคุณนิวอยู่เลยเฮีย
ผมลงเข้าบ้านแม่งเลยดีกว่า
จ่อเพิ่มเลยจ่อเพิ่มเลย
โอเค วางแล้ววางแล้ว
ผมค้ำนี่ผมค้ำที่นี้
อ๋อผมเปิดแล้วเปิดแล้ว เอาเปิดแล้วเปิดแล้ว
มันมี
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อยู่บนหอบนหอ
หน้าผมหน้าผมนะ
ให้ผม
ตายตายตายจานแจ้ตาย จานแจ้ตายแล้ว ก็ผมฉีด
เอามันอยู่บนหอสมอนยิงได้ไหม
แป๊บแป๊บแป๊บเฮ้ยข้างผมข้างผม เนี่ยข้างผม ไม่ร้อน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวยสวย เดี๋ยวเกิดมาเดี๋ยวเกิดมา ใช่ผมฉีดอยู่เมื่อกี้
ตายสากำบอไอสัตว์มาดีเฮีย
สวยสวย
หอคอยปะ
ตายแล้ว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 ตัวยิงผมเมื่อกี้ตายแล้วผมวางต่อได้นะ เฮ้ยมีตัววะ
เลยศพผมมี
ข้างบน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  บนหรอ ไอ้บนใครบินปะ
ทาง W เล่นได้ไหมตอนนี้
เดี๋ยวบิวคุมได้แล้วเหมือนเรา
เล่นได้เล่นเลย
บนคาบินบนคาบินบนคาบิน สมอน
โอเค
สองตัวสองตัว ตายหนึ่งตายหนึ่งพยาธิในโลคีเด็กตัวหนึ่ง
โอเคชื่อกูอยากชอบ
อะไรวะ
อ้าวตายสองตายสองตายสอง ศพคุณนิ้วอยู่ไหนศพคุณนิ้วอยู่ไหน
กลางร่มไม่ได้ผมกลางร่มไม่ได้
ศพคุณนิ้วอยู่ไหนวะ
โดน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 จะรู้
อ๋อนี่ไง เฮ้ยมีตัว บนหอบนหอ บนหอบนหอ
ข้างในรูแตก
ใช่ตัวร่มตาย
ได้ไหมได้ไหม
ผมใช่กลางร่มไม่ได้
วางได้ไหมวางนะผมวางนะผมวางนะ ผมวางให้ผมวางให้
ลูกนึงเปิดไปก่อนลูกนึง เป็นลูกน้ำอ่ะ
วางได้วางได้วางได้ ผมอาร์มผมอาร์ม ได้อยู่ได้อยู่ ปาระเบิดนะ
แปดเลยครับ
พังพังพังหายเป็นแถบหายเป็นแถบหายเป็นแถบ
เลย
ปาระเบิดไฟ
เหลือชั้นเดียวเหลือชั้นเดียว
สู้ๆเว้ย
คุณนิวคุณนิวมาหกไหมเมื่อกี้
<laughs>
อะไรมันวะ
ตาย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  ตาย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 สองตายสอง หลังหลังหลัง
ตอนนี้น่าจะลนแล้วแหละพวกมัน
เฮ้ย C4 ที่เหลืออยู่ไหนอะพี่
อยู่ตรงบูอยู่ตรงบูปิ้น
บูปิ้นทางเอ็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีตัวอ้อมหลัง
มันอย่างเดียวเลยนะไม่เอาเลยนะ
ได้ได้ครับ
ระเบิดทั้งหมด
เปิดให้หมดเลย
ตกวิบอยู่แล้ว
เฮ้ยแม่งยิงมากระดอนโดนแขน ตายตายมันล้อมเอ็นละ
ไม่เห็นบูปินเลยวะบูปินไหนวะพี่
บูปินกำแพงครับ
ไกลกว่าเดิมอีกเชี่ยกูจะบ้า
ผมว่าทำเตียงใกล้ใกล้บ้านแม่งเลย
ได้ทำเลยครับผมว่าโอเค
ว่ามึงอ้างแล้วมึงมานอน ดูสถานการณ์อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เว้ย คือเราเล่นมันเล่นคนละอย่างกับมัน
คุณแจ็คมีปืนปะ
ตายตายฮาสุยะ
พี่มาที่ศพนี้มาที่ศพนี้
ไอ้ซังคนที่มีคู่เนี่ยนอนแบบนอนนอกบ้านดูสถานการณ์เลยอะ
ไหนแจ็ค
มีปืนบ้างอ่ะตอนนี้
ตรงผมมีสามบอกสี่กระบอก
วิ่งมาเชี่ย
พี่อยู่ตรงไหน
ตรงไหน
Phayathon มีปืน
เข้ากับ
หลัง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาไว้หน่อย
บูปิ้นค้างอยู่ยิงไม่ได้ เหลือกำแพงชั้นเดียวใช่ปะ
ทิศ N ก็ได้ทิศ W ก็ได้เดี๋ยวตอนนี้
เหลือกำแพง
ทางไหนอ่ะ
เหลือกำแพงชิดเดียวใช่ไหม
ผมว่ารอเดินไปทีเดียวแล้วเข้าสองฝั่งพร้อมกันดีกว่า
มันไม่ได้มาด้วยกันตลอดเลย
เซตก่อนอย่าเพิ่งดันเข้าไปแดนนี่ออกมาก่อนได้ไหมมันหน้าบ้านมันแล้วน่ะ เซตก่อนรอคนก่อนดีกว่า
ต้นไม้หน้าบ้านตายตัวนี้
คุณนิวเซต C4 มาเลยก็ได้
C4 10 ลูกกันเหรอ
ใช่เอามาเซตเลยดีกว่าตอนนี้เรารอ
ตรงไหน
ตอนนี้อยู่ทิศไหนทิศ S S
เสียงข้างๆเลยอ่ะ
ทิศ N นะ
บอยยิงเหรอ
รู้แตกรู้แตกรู้แตกมาแล้วมาถ่ายละมาถ่ายละตัวนึง
กิลลี่กิลลี่กิลลี่
เดนนี่เดนนี่เดนนี่ชื่อเดนนี่
เราวิ่งมา C4
เปิดจุดแล้ววะเดี๋ยวโยกกัน โอ้ยเหี้ย ผมดันนะผมดัน
ทีมครูที่จบเลย เพียงวันนี้นี่ วิ่งกันขนาดนี้คนหลัง
ใกล้กัน
กูสโมกด้วยมาดิเฮีย
เอา
แหลกกว่าเลย
เออสโมก
หมดแล้วเอา
สโมก
เอ๊ะเอายังเอายัง
มาแล้วชิดแล้วเนี่ย
เออโอเคโอเคสวยสวยมาแล้วมาแล้ว
เข้าบ้าน
โอ้ตาย เร็ว
ดันเข้าไปดันเข้าไป
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อุ้ยไอ้เชี่ยอยู่ตรงไหนวะทิศขวาปะ
วางเลย
วางที่โพสวางไปแล้ววางไปแล้ววางไปแล้ว
ราคาราคาราคา
อย่าไปแล้วอย่าระเบิดไปแล้วหลบหลบหลบ
ไอ้เหี้ยตะโขบบัก โอ้
เอ้าเหี้ยมีอะไรป่ะแตกหมดเอ้า
ผมได้ลอง set macro ทำไอ้ท่าพุ่งนอนบิดตูดอะไรนะครับ ที่ว่าเขานิยมทำกันนะครับ ก็ set macro ไว้นะครับ แต่ว่ามันผิดพลาดครับ มันทำให้ bug ในบางทีนะครับ ถ้ากดไม่ติด ผมก็เลยจะ bug รัวๆเลยครับ
ยังไงยังไงยังไง ตรงผมเนี่ยขวามือผมเลยตรงกลางลานโล่งเลยอ่ะ
กลางลานเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
มีพุ่มเหรอ
ตายตายตายคาเมนไรเดอร์
หลังคนนึงยันนี่คนนึง มีแค่
มันยิงผมไม่โดนมันยิงผมไม่โดน
เอาเลยแล้วนะเอาเลยแล้วนะ
ข้างบนบนหิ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 น
ได้ได้ได้แล้วสวย
โอ้ยวาร์ป
ตาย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 
สวย สวยสวย เดี๋ยวผม
ผมกระเพกผมกระเพกเอ้ยมันยิง
ตรงผมมีตรงผมมี
ผม
อุ้ยเฮีย เกือบยิงโดน
มันป้อมยิงมันป้อมยิงยิงผมมา
คุณวอยคุณวอยไปเอาส่งสมอน
ผมวิ่งได้ผมวิ่งได้ผมวิ่งได้มันตายเยอะนะสามแล้ว
วิ่งมาวิ่งมาคุณนิววิ่งมา
ข้างล่าง
วิ่งไม่ได้ไม่ได้ป้อมผม
ลงมีอะไร
ป้อมซ้ายป้อมซ้ายมันมีคนมันยิงผมมาเมื่อกี้ เออเฮียไปวง
วิ่งตัวเข้า
ข้างหลังข้างหลัง
เห็นป่ะตายตายคาเมเลเดอร์โกด
ปิวมาแล้ว
มันเก็บศพไอ้เหี้ย
ปิวมาแล้ว ป้อมซ้ายแดนนี่ป้อมซ้ายป้อมซ้ายก่อนเขาวิ่งเข้า ได้ป่ะได้ป่ะตัวปิวมาแล้วนะตัวปิวมาแล้วบนกระปิ้นคนนึง
โมคบินโมคบิน
คาบินยิงใคร
พี่ยิงเรียกกระตุกว่ะ
กระตุกเลย
ตายหนึ่ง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 
เอาเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย
ขยะขยะลูกแตก
โอ้ยยิงกันเอง ยิงกันเอง
ตายหัวสุนหมด
เฮียไม่ตายได้ไหมโอ้โหเฮียลูกกูยิงตั้งนานไม่แตก
ช่วยไม่ให้แล้ว
ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตายเต็มเลยใช่ไหมตัวรถ
คุณธรรมนัสมันอยู่หลังเราเมื่อกี้
ใช่ใช่มันมีข้างหลังเพราะว่าตรงหินนะผมได้ยินเสียงแต่ผมหาตัวไม่เจอ
แม่งเข้าทางไหนวะ สายสองโอ้เหี้ยคุยเต็มเลย สายสองมันจะซ่อมบ้านแต่บ้านมันโบแล้วอะ
ใช่ขอแค่วิ่ง
เออมา สุดท้ายแล้วนะวันเนี้ย
เออ
ไม่น่า
เอ้ยยิงกูไอ้ ไม่ได้มันยิง
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยวิ่งเองแม่งแล้ว
ไป2 บวก 2 เป็น 4
ยังไม่ตาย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 
น่าเบื่อ
มาวิ่งอยู่ วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ตาย
โอ้โหไอสัตว์ วาร์ป อยู่หน้ารูแตกอยู่หน้ารูแตก
พี่วอยตายยังอ่ะ
ยัง
เฮ้ยแม่งเดินนะผ่านผมไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ มันยังไม่รู้เรื่องมันยังไม่รู้เรื่อง
ตายแล้ว
ตายสัตว์ไอ้เหี้ย
อะไรกันเนี่ย
แม่ง
มันดันมันดัน
มันเป็นกระสุน taser ดิ เยอะ
เฮ้ยโดนเข้าบ้านแล้ว
แหลกอย่างแหลก
หลักเลย frame rate ร่วงด้วยไอ้เหี้ย
สามรอบแล้วบ้านเนี้ยเบื่อ
โดนไอโอ
frame rate ตก
หนักตรงนี้เหี้ย
กี่นาทีวะ
ว่าตัวเป็นเยอะ
กูรู้งี้เปิดบ้านเลย เอา Barrett แบก Barrett อีกเล่นสักที
ว้ายยิงไม่โดนหรอก
ตัวด้วย
คนฮอระวังซ้ายนะ นี่ไงนี่ไงมาละมาละมาละสองตัวไม่วิ่งกลับมาละไอ้ที่มันไถอ่ะซ้ายมือเนี่ยตรงทางเอ็นอ่ะ มันเห็นธนาธรอ่ะธนาธรมองขวาขวาขวา ขวามาขวามา
อุ้ยหน้า
เต็มเลย เต็มเลยธนาธร
เชี่ย
เอาแม่งเฮ้ยแม่งเหยียบผมไม่เห็นผมจริงว่ะ
ตายแล้วแอฟโฟ
เฮียมีตรงหน้าหินผมมี
ดูดิแม่งเต็มตรงผมเลยเนี่ยมันไม่เห็นผมเนี่ย ฆ่าไปยังไงดีวะมีปืนอ่ะ
ไอ้เหี้ยลูกหมด
นี่ตรงชื่อผมเลยอ่ะ
มันยิงมั่วมันยิงมั่วไอ้เหี้ยผมลูกหมด
ไอ้ snipe นี่ยิงใครเนี่ย มี snipe อยู่ที่เหนือ
ลูกหมด
ไม่รู้ผมยิงไปมีตัววิ่งอยู่ถอดเสื้อใครไม่รู้
อ๋อ
เฮียมันมาเก็บ ไอ้ศพพี่บอยเนี่ย
ไอ้เชี่ยหน้าผมสี่ตัวไอ้สัส
ใช่ใช่มันมีไอตัวดำๆแล้วก็มีถอดเสื้อใส่แต่
ปามีดใส่มันไม่โดนว่ะ
วิ่งตลอด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป SCUM วันนี้เป็น raid ส่งท้ายของเซิร์ฟนะครับก่อนจะไว้นะฮะใครต้องการสนับสนุนผมนะครับสามารถสมัคร Membership ได้นะครับเพียงเดือนละ20 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายครับก่อนจากกันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ